เหนื่อยชั่วคราว สบายชั่วโคตร โดย พอล ภัทรพล ศิลปาจารย์ EP หก ยี่สิบสอง มี Passive Income ด้วยทรัพย์สินทางการเงิน Financial Assets ถ้าใครอยากมีรายได้ทางนี้ ต้องตั้งคำถามกับตัวเองก่อนครับว่า มีเงินหรือยัง บางคนอาจพูดอย่างสิ้นหวังว่า ก็ฉันไม่มีเงิน แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปลงทุน แต่ผมว่าแทนที่จะคิดแบบนั้น คุณควรเปลี่ยนเป็นถามตัวเองว่า แล้วทำยังไงถึงจะมีเงินมาลงทุนมากกว่านี้ ฉันไม่มีเงิน ประโยคนี้ทำให้สมองคุณหยุดคิด แต่ทำยังไงถึงจะมีเงิน ประโยคนี้สมองจะคิดหาวิธีการ เหมือนที่ มาลิลลี่ จี อดัมส์ บอกไว้ในหนังสือ พลิกคำถามเปลี่ยนชีวิต Change Your Question Change Your Life เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมสมมุติว่าคุณมีเงินก้อนนั้นก็แล้วกันครับ ตัดบทเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ขั้นต่อมาคุณก็ต้องถามตัวเองว่า รับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน เพราะการลงทุนแบบนี้มันจะเข้าตำราที่ว่า High Risk High Return ผมอยากเริ่มจากตัวที่น่าจะเสี่ยงเยอะที่สุดก็คือ Dividend หรือเงินปันผลจากหุ้น สิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกก็คือ ถามตัวเองก่อนว่าอยากได้เงินปันผลเท่าไหร่ แล้วหันลงมาว่าเงินปันผลที่ว่านั้นมันตกเดือนละกี่บาท จากนั้นค่อยคิดย้อนกลับไปว่า แล้วต้องหาเงินต้นเท่าไหร่ เพื่อมาลงทุนตรงส่วนนี้ ซึ่งโดยปกติแล้ว ปันผลจากหุ้นจะอยู่ประมาณ สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์ วิธีการเลือกหุ้นของผม ผมคิดว่าผมซื้อทั้งบริษัท คือเป็นเจ้าของร่วมที่จะโตไปด้วยกัน บริษัทที่มี Durable Competition Advantage มีความสามารถในการแข่งขันเหนือคู่แข่งที่ยั่งยืน ดูงบการเงินย้อนหลังอย่างน้อย ห้า ปี ยอดขาย กำไร ปันผล ที่โตขึ้นสม่ำเสมอ ผมแนะนำว่าถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องลงทุนเลย หรือมีบ้างเพียงเล็กน้อย ปัจจุบันมีคอร์สการสอนลงทุนมากมาย ที่คุณสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ แต่อย่าไปเรียนกับคนที่มีแต่ทฤษฎี แต่ตัวเองไม่เคยลงทุน ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยล่ะ แบบนั้นผมว่าไม่ work คุณต้องไปเรียนกับคนที่มีผลลัพธ์แล้วเท่านั้น ลำดับต่อมาคือ บอนด์หรือตราสารหนี้ หุ้นกู้ ที่ออกแบบมาเพื่อระดมทุนจากนักลงทุนสถาบัน และประชาชนให้มีส่วนร่วม ถือว่ามีความปลอดภัยทางการเงินสูงในระดับหนึ่ง โดยจะได้รับปันผลอยู่ในระดับ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วแต่เงื่อนไข มีทั้งในรูปแบบของพันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้บริษัทเอกชน ซึ่งตรงส่วนนี้ก็ต้องดูระดับความน่าเชื่อถือด้วยเหมือนกันครับ เพราะบริษัทที่มีความเสี่ยงมากหน่อย ก็จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูง แต่ก็ต้องระวังนิดนึงด้วยว่าบริษัทจะทำได้จริงอย่างที่ประกาศไว้หรือเปล่า แต่มันก็ตามกฎของความเสี่ยงนั่นแหละ คือเสี่ยงมากได้มาก เสี่ยงน้อยได้น้อย บางคนคิดว่าถ้ามีเงิน หนึ่งแสนบาท เอามาทำแบบนี้ไม่คุ้มเลย เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เช่น เล่นหุ้น ซื้อเช้าขายเย็นแบบเดย์เทรด ครั้งเดียวอาจได้เงินเป็นหมื่นบาท ผมไม่เถียงเลยว่ามันอาจจะทำได้เหมือนกัน แต่ในมุมมองของผมก็คือ เดย์เทรด ไม่สามารถทำให้คุณหยุดได้ และมันไม่ใช่ Passive Income ในแบบที่เราต้องการ ที่ผมอยากจะเน้นแล้วเน้นอีกก็คือ คุณต้องประเมินความเสี่ยงเนื่องจากอายุของคุณด้วย ถ้าคุณอายุน้อย คุณก็เสี่ยงได้มาก แต่ถ้าวันนี้คุณอายุมาก แต่ดันไปลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงๆ แบบนี้ก็อันตราย เพราะถ้าการลงทุนนั้นผิดพลาดขึ้นมา ชีวิตคุณแย่แน่ เว้นแต่ว่าเงินก้อนนั้นที่คุณเอามาลงทุน จะเย็นเป็นน้ำแข็งเลย สุดท้ายคือ saving หรือการออมเงินในธนาคาร เป็นเรื่องที่เรารู้กันตั้งแต่เด็กแล้วว่า การออมเป็นสิ่งที่ดี มีการรณรงค์ให้ออม สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกเดือน ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องดีๆที่น่าสนับสนุน แต่ในยุคนี้ผมคิดว่าการออมคือการขาดทุน ยิ่งออมยิ่งขาดทุน เพราะเงินมันเฟ้อ เนื่องจากเงินถูกออกแบบมาให้ลดค่าลงทุกปี ไม่เชื่อก็ลองไปดูดอกเบี้ยในธนาคาร เมื่อเปรียบเทียบกับเงินเฟ้อสิครับ ตอนนี้เงินเฟ้อปาเข้าไป สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว สมมุติถ้ามีเงินฝาก หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยออมทรัพย์ ปัจจุบันคือ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เงิน เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เวลาคุณเอาสมุดธนาคารไปอัพ มันแทบไม่มีความรู้สึกเลยว่า เย้ ดีใจ วู้ ดอกเบี้ยของเดิมยังใช้ไม่หมดเลยเว้ยเฮ้ย ดูดิ ได้มาอีกตั้ง เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ประชด ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกวันนี้คนเลยสิ้นหวังกับการฝากเงินในธนาคาร เพื่อรับผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยกันหมดแล้ว คนที่พอจะมีความรู้เรื่องเงิน ก็ย้ายเงินไปลงในส่วนอื่น อย่างที่ปลอดภัยหน่อยคือ พันธบัตรรัฐบาล วันนี้มีเงินมากขึ้น คุณต้องเก็บส่วนหนึ่งไว้เพื่อสร้างห่านทองคำเพิ่ม เพราะเงินมันลดค่าลงทุกวัน คุณต้องมีแอสเซทเพิ่มขึ้นครับ ถ้าเป็นผม ผมจะแนะนำว่าคุณต้องหันมาใส่ใจเรื่องเงินอีกหลายเท่าตัว มีหนทางการลงทุนในทรัพย์สินทางการเงินมากมาย แต่คุณต้องให้เวลาศึกษามันให้ดีๆครับ ต้องมีเงินต้นเท่าไหร่ เพื่อให้เห็นภาพว่าคุณต้องมีเงินต้นในการลงทุนเท่าไหร่ ผมจะยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าถ้าคุณลงทุนแล้วได้ผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สมการเพื่อหาเงินต้นที่คุณต้องลงทุนไปจะได้ดังนี้ เงินต้นเท่ากับ Passive Income ต่อเดือน คูณ สิบสอง เดือน หารอัตราผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอยากมีชีวิตเกรด A คุณก็ต้องมี Passive Income เดือนละ หนึ่ง ล้านบาท คุณจะต้องมีเงินต้นเท่ากับ เงินต้นเท่ากับ หนึ่ง ล้านบาท คูณ สิบสอง หาร สี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามร้อย ล้านบาท ถ้าคุณอยากมีชีวิตเกรด B คุณต้องมี Passive Income เดือนละ สามแสน บาท คุณจะต้องมีเงินต้นเท่ากับ เงินต้นเท่ากับ สามแสน คูณ สิบสอง หาร สี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เก้าสิบ ล้านบาท ถ้าคุณอยากมีชีวิตเกรด C คุณต้องมี Passive Income เดือนละ ห้าหมื่น บาท คุณจะต้องมีเงินต้นเท่ากับ เงินต้นเท่ากับ ห้าหมื่น คูณ สิบสอง หาร สี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สิบห้า ล้านบาท มาเริ่มเก็บเงินกันวันนี้ยังทันครับ ถ้าคุณอยากมีเงินเก็บ สิบ ล้านบาท โดยออมเดือนละ หนึ่งแสน บาท คุณจะใช้เวลา แปด ปี สี่ เดือน ทำได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้ งั้นก็เปลี่ยนเป็นเดือนละ ห้าหมื่น บาท คุณจะใช้เวลา สิบหก ปี แปด เดือน ทำได้ไหมครับ ไม่ได้เหรอครับ งั้นเปลี่ยนเป็นเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท คุณจะใช้เวลา สามสิบสอง ปี สิบหก เดือน หรือ สามสิบสาม ปี สี่ เดือนนั่นแหละ คำถามสำคัญคือ มีเงินไหม แต่คำถามสำคัญกว่าก็คือ ทำยังไงถึงจะมีเงิน อุปสรรคคือสิ่งที่เราจะมองเห็น เมื่อเราละสายตาจากเป้าหมาย ยี่สิบสาม มี Passive Income ด้วยทรัพย์สินทางปัญญา Intellectual Assets ทรัพย์สินทางปัญญาก็คือผลงานสร้างสรรค์ที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งมีหลายรูปแบบ อย่างเช่น เครื่องหมายการค้า สิ่งประดิษฐ์ หนังสือ เพลง แอปพลิเคชัน หรือซอฟต์แวร์ และอีกมากมาย ผมขอยกตัวอย่างสิ่งใกล้ตัวที่ผมเคยทำมาแล้ว ซึ่งเป็นประสบการณ์ทั้งด้านดีและไม่ดี นั่นคือการทำหนังสือ ผมเคยทำหนังสือโดยการเปิดสำนักพิมพ์เอง โดยออกหนังสือที่มีชื่อว่าสุดฤทธิ์สุดเดช จุดเริ่มต้นก็คือผมรู้จักคุณนิกกี้ อัศวธร ในรายการ วี ไอ พี ซึ่งผมเป็นพิธีกรอยู่ เขาคือผู้ก่อตั้งบริษัท Matchmaker แห่งแรกในเมืองไทย เป็นการจัดหาคู่รูปแบบใหม่ หรือเรียกกันง่ายๆว่า แม่สื่อนั่นแหละ พอผมได้คุยกับเขาจริงๆ ก็รู้สึกว่าเรื่องของการจีบมันน่าสนใจและมีเสน่ห์มาก ก็เลยคิดว่าคงจะดีไม่น้อย ถ้าเราทำเป็นทีวีซีรีส์หรือหนังสือต่อเนื่อง ปีหนึ่งไม่ต้องมากหรอก เล่มสองเล่มก็ได้ แล้วเวลานั้นผมไฟแรงมาก อยากสร้างกิจการของตัวเอง ก็เลยตัดสินใจทำหนังสือเกี่ยวกับเรื่องแนวนี้ออกมา ตอนนั้นผมทำทุกขั้นตอนเลย พูดแล้วยังนึกขำไม่หาย อาจด้วยความงกมั้ง ผมทำเองตั้งแต่เรื่องของการเลือกกระดาษ ถึงขนาดไปคุยกับ เอส ซี จี Paper ต้นสายของกระดาษ ผมถามเขาไปว่าจะขายกระดาษให้ผมราคาเท่าไหร่ แต่เขาตอบกลับมาว่าขายตรงให้ไม่ได้หรอก เพราะเขาขายส่งอย่างเดียว ในที่สุดผมก็ต้องกลับมาที่บริษัทรับกระดาษมาอีกที พอเสร็จจากทางนี้ก็มาคุยเรื่องของสายส่ง เปรียบเทียบราคาระหว่าง ซี เอ็ด กับอมรินทร์ ไปหาเซเว่นอีเลฟเว่นเพื่อไปขอวางหนังสือบนแผงของเขา กลับมาผมต้องทำบัญชีเอง เท่านั้นยังไม่พอ ขั้นตอนของรูปเล่ม ผมยังคิดเรื่องของค่าใช้จ่ายเอง หาช่างกล้อง ช่างหน้า ช่างผมเอง แถมยังติดต่อจองห้องสตูดิโอ เพื่อถ่ายปกและดีไซน์เอง เรียกว่าทำทุกขั้นตอนของการทำหนังสือ สิ่งที่ผมไม่เคยรู้และได้รู้ หลังจากนั้นก็คือเรื่องของการตั้งราคา หนังสือเมืองนอกที่ตั้งราคาสูงๆนั้น สามารถขายในแบบสบายๆ แต่ในเมืองไทยทำได้เฉพาะหนังสือบางเล่มเท่านั้น ผมตั้งราคาหนังสือเล่มนี้ไว้ถึง สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งแพงกว่าหนังสือภาษาไทยส่วนมาก ที่จะตั้งราคากันที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท พิมพ์ออกมาเจ็ดครั้ง ครั้งละประมาณ ห้าพัน เล่ม รวมๆแล้วก็อยู่ที่ราวๆ สามหมื่น เล่ม แม้ว่าตอนนั้นสำนักพิมพ์ของผมจะมีรายได้เดือนละหลายแสนบาท แต่เมื่อคำนวณแล้วก็ไม่คุ้มกับพลังสมองที่เสียไป เพราะผมมีงานด้านอื่นๆที่ต้องทำอีกเยอะมาก แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เป็นเรื่องสนุกดีที่ได้ทำงานหลากหลาย ทำให้ได้รู้ว่าวิธีการสร้างห่านทองคำนี่มันเหนื่อยมาก แต่ตอนเก็บเกี่ยวไข่ทองคำก็โอเคนะ เพราะหลังจากหนังสือวางแผงเสร็จ ทางสายส่งก็จะรายงานยอดขายส่งมาให้ดู ผมก็จะดูอีเมล แล้วลุ้นว่าสาขานี้ขายไปเท่าไหร่แล้ว อย่างไรก็ตาม หนังสือนั้นมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่ากว่าจะเสร็จหนึ่งเล่ม ใช้เวลาค่อนข้างนาน บางเล่มหกเดือน บางเล่มสองปี แต่ใช้เวลาขายเพียงแค่ปีเดียวแล้วก็จบ ถูกถอดออกจากชั้นวาง ประมาณว่ามี Passive Income อยู่หนึ่งปีนิดๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมี Passive Income เยอะๆ จากงานหนังสือ คุณก็ต้องเขียนหลายเล่ม และถ้าจะเขียนให้หนังสืออยู่ได้นานๆ มันก็ต้องเป็นหนังสือที่จำเป็นต่อชีวิต เช่น ด้านการเงิน สุขภาพ ความรัก แต่คุณต้องอยู่ให้ถูกประเทศด้วย อย่างโรเบิร์ตคิโยซากิ หรือ เจ เค โรลลิง ถึงแม้ว่าในระยะยาว รายได้จากทรัพย์สินทางปัญญา มันจะมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆ ตามยอดขายที่ค่อยๆลดลง แต่ผมก็ถือว่าวิธีนี้ให้ Passive Income ที่ดีในระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าอยากจะทำตรงนี้จริงๆ ก็ต้องถามตัวเองว่ามีปัญญาไหม บวก ทำไมเขาต้องอ่านหนังสือคุณ ผมไม่ได้ถามกวนนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดทรัพย์สินทางปัญญาออก เพลง หนังสือ โปรแกรม สิ่งประดิษฐ์อะไรพวกนี้ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆ แต่ถ้าคุณทำได้ มันก็เจ๋งเลยครับ เพราะมันคือการลงทุนทางความคิด ที่หลายๆครั้งอาจจะไม่สิ้นเปลืองเงินทุนเลย หรือถ้าใช้ทุนก็น้อยมาก นอกจากเรื่องของหนังสือแล้ว ทรัพย์สินทางปัญญาด้านอื่น ยังมีอีกเยอะ ถ้ายังจำกันได้ ทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเพลง ผมก็เคยมีโอกาสได้ทำ เมื่อหลายปีก่อน ผมเคยออกอัลบั้ม Love Series ทำให้ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับวงการเพลงพอสมควร เพลงยุคก่อนกับยุคนี้ต่างกันมากครับ ในหนึ่งเพลงจะมีคนที่มีรายได้จากตรงนี้อยู่ไม่กี่ส่วน คือนักร้อง คนเขียนเนื้อร้อง คนแต่งทำนอง เรียบเรียง ตัวแทนขาย และบริษัท ซึ่งเดี๋ยวนี้พูดตรงๆ มันแทบไม่มีแล้ว ไม่มีปรากฏการยอดขายเป็นล้านตลับ เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ทุกวันนี้รายได้จะไปอยู่ที่ริงโทน หรือเสียงรอสาย รวมถึงงานจ้าง ที่นักร้องแต่ละคนก็ค่าตัวไม่เท่ากัน แต่เรื่องของเพลงจริงๆก็ถือว่าเป็น Passive Income ที่ดี ถ้าเพลงนั้นดังจริง เพราะแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานแล้ว ถ้ามีคนนำมาร้องใหม่ ก็จะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับผู้แต่ง อย่างในต่างประเทศ ถ้าพูดถึงเรื่องเพลง ไมเคิล แจ็คสัน ก็น่าจะเป็นคนที่มี Passive Income จากค่าลิขสิทธิ์เพลงมากที่สุดในโลกแล้ว เพราะในหลายๆครั้ง เขาก็ไปกว้านซื้อลิขสิทธิ์เพลงของคนอื่นๆ มาบริหารจัดการด้วย อย่างเพลงของ The Beatles บริษัทของไมเคิล แจ็คสัน ก็เป็นคนจัดการดูแลเรื่องลิขสิทธิ์ให้ เรื่องของเพลง ยิ่งคนร้องเสียชีวิต เพลงยิ่งขายดี เช่น วิทนีย์ ฮูสตัน เป็นต้น แหม น่าจะซื้อลิขสิทธิ์เพลง เพิ่งรู้ว่ารักเธอ ของผมไปบ้าง เผื่อเพลงนี้จะได้ดังทั่วโลก ฮ่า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  สำหรับคนธรรมดาที่อาจจะไม่เก่งทางด้านศิลปะ การเป็นนักเขียนหรือนักแต่งเพลง อย่าเพิ่งท้อใจ เพราะคุณอาจมีไอเดียประดิษฐ์ หรือสร้างสรรค์อะไรก็ตามออกมาได้เหมือนกัน เช่น น้ำยาขัดพื้นที่ทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่กัด ไม่เป็นอะไรเลย ตรงกันข้าม ดื่มได้ด้วย โอ้โห ถ้าทำได้ อันนี้ขายได้เยอะแน่ หรืออย่างตอนนี้สิ่งที่ฮิตกันมากเลยก็คือ เรื่องของการทำแอปพลิเคชัน ตอนนี้หันไปทางไหน ใครๆก็ทำ แต่ต้องระวังนิดนึงว่าถ้าเรามาที่หลัง บางทีมันอาจล้นตลาดไปแล้ว เหมือนที่คุณตันภาสกรนที พูดว่า ถ้าทุกคนกำลังเห็นว่าอิน นั่นคือเอาแล้ว ถ้าคุณคิดได้ คนอื่นก็คิดได้ ในประเทศไทยอาจต่างจากเมืองนอกอยู่อย่างหนึ่งก็คือแอปพลิเคชันที่สร้างเงินจริงๆยังไม่มีมากมาย แถมแอปพลิเคชันก็มีให้เลือกเป็นล้านๆตัว คุณจึงต้องตอบให้ได้ว่าเหตุผลอะไรบ้างที่เราต้องใช้แอปพลิเคชันของคุณ สรุปแล้วคนเรามีความถนัดไม่เหมือนกัน แต่ทุกคนจะมีความสามารถเฉพาะตัวในแบบที่คุณสามารถทำได้ในรูปแบบทรัพย์สินทางปัญญา ลองค้นหาแนวทางของตัวเองดูครับ เพราะมันเป็นหนึ่งในหนทางสู่การมี Passive Income ที่ดีเลยล่ะ ต้องขายหนังสือกี่เล่ม จากโจทย์ข้างต้นสำหรับผู้ที่อยากจะมี Passive Income ด้วยทรัพย์สินทางปัญญา ผมขอยกตัวอย่างเป็นการเขียนหนังสือก็แล้วกัน นักเขียนส่วนใหญ่จะได้ค่าลิขสิทธิ์จากงานเขียน สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปก สมมุติว่าหนังสือเล่มละ สองร้อย บาท คุณก็จะได้ส่วนแบ่งลิขสิทธิ์เล่มละ ยี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นเราสามารถคำนวณหาหนังสือที่คุณต้องขายได้ต่อเดือนดังนี้ จำนวนเล่มเท่ากับ Passive Income ต่อเดือน หาร ยี่สิบ ถ้าคุณอยากมีชีวิตเกรด A คุณก็ต้องมี Passive Income เดือนละ หนึ่งล้านบาท คุณก็จะต้องขายหนังสือให้ได้ จำนวนหนังสือเท่ากับ หนึ่งล้านหาร ยี่สิบ เท่ากับ ห้าหมื่น เล่มต่อเดือน ถ้าคุณอยากมีชีวิตเกรด B คุณก็ต้องมี Passive Income เดือนละ สามแสน บาท คุณก็จะต้องขายหนังสือให้ได้ จำนวนหนังสือ จำนวนหนังสือเท่ากับ สามแสน หาร ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เล่มต่อเดือน ถ้าคุณอยากมีชีวิตเกรด C คุณก็ต้องมี Passive Income เดือนละ ห้าหมื่น บาท คุณก็จะต้องขายหนังสือให้ได้ จำนวนหนังสือเท่ากับ ห้าหมื่น หาร ยี่สิบ เท่ากับ สองพันห้าร้อย เล่มต่อเดือน แต่เมืองไทย คนอ่านหนังสือเฉลี่ยปีละ แปด บรรทัด หนังสือพิมพ์ออกมาครั้งละ สามพัน ถึง ห้าพัน เล่ม ก็เก่งมากแล้วครับ ถ้าพิมพ์แล้วขายได้ สองหมื่นห้าพัน เล่ม ก็จะกลายเป็น Bestsellers เลย คำว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นแค่ความคิดเห็น เปาโล โคเอโย ยี่สิบสี่ มี Passive Income ด้วย Internet Marketing Internet Marketing หนังสือ Marketing สามจุดศูนย์ ที่เขียนโดย ฟิลิป คอตเลอร์ กล่าวไว้ว่า ตอนนี้โลกเข้าสู่การตลาดในสังคมออนไลน์ และเรากำลังอยู่ในยุคที่ศูนย์กลาง อยู่ที่ความร่วมมือของสังคม หรือประชาชนทั้งโลก ตัวอย่างง่ายๆ ลองดูสิ่งที่คุณใช้อยู่ทุกวันสิ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook YouTube iTunes หรือ โฟร์แชร์ ธุรกิจกลุ่มนี้มีโครงสร้างทางธุรกิจเหมือนๆกัน คือทุกคนสร้างมันและใช้มัน โดยการเชื่อมโยงคนทั้งโลกร่วมกัน สิ่งที่แตกต่างก็คือคนผลิตคอนเทนต์ไม่ได้เงิน แต่คนที่ได้เงินคือเจ้าของเว็บไซต์นั่นเอง หรืออย่างเว็บไซต์ขายของระดับโลกอย่าง Amazon เขาไม่มีของเก็บไว้กับตัวเองเลยสักชิ้น แต่เขาจะทำตัวเป็นตัวกลางการกระจายสินค้า ถ้ามีคนติดต่อมาซื้อหนังสือเล่มหนึ่ง เขาก็จะส่งออเดอร์ไปที่ร้านหนังสือจริงๆ แล้วให้ร้านหนังสือส่งไปที่บ้าน โดยผ่านบริษัทส่งของอย่าง ดี เอช แอล หรือ FedEx จากนั้นก็หักเงินจากผู้ซื้อทางบัตรเครดิต สรุปว่าจบแบบ win-win ทั้งสามฝ่าย คือผู้ซื้อตัวกลางและผู้ผลิตตัวจริง บางคนอาจจะมองว่า Amazon ไม่เห็นต้องทำอะไรมากเลย โอ้โห สบายจังเลย แบบนี้ใครๆก็ทำได้ แต่ผมอยากจะบอกว่าผิดถนัดครับ เพราะสิ่งที่ Amazon แตกต่างจากบริษัททั่วไปก็คือ ระบบการจัดการที่ดีในการเป็นตัวกลางของสินค้าที่มีจำนวนมากมายมหาศาล พูดง่ายๆก็คือ Amazon คือช่องทางการจัดจำหน่าย หรือ Distributor นั่นเอง ถ้าให้เห็นภาพชัดลงมาอีกคือ บัตรวีซ่าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ทุกการใช้จ่ายของเราจะถูกหักเงินประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ระหว่างร้านค้ากับลูกค้า ลองสังเกตดีๆ เรารู้จักชื่อเสียงของบัตรวีซ่าเป็นอย่างดี แต่เราไม่เคยเห็นร้านค้าของวีซ่าเลย ว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน สิ่งที่เรามีก็คือ System เท่ากับ People บวก Process แต่สำหรับคนไทย ผมว่าอาจไม่ต้องถึงขนาดนั้น แค่เพียงทำเว็บไซต์ขึ้นมา แล้วขายโฆษณาในเว็บไซต์ของตัวเองได้ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เพราะหลักของมันก็คือ ถ้าคุณมีรายได้ระดับหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องอยู่เฝ้าหน้าจอเลย นั่นแหละ Passive Income แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณทำรายได้หลายล้านบาท แต่ไม่สามารถออกไปไหนได้เลย นั่นไม่ใช่ Passive Income แล้วล่ะครับ ผมเคยเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เขาบอกว่าเขาทำ internet marketing เหมือนกัน แบบนี้ก็เรียกว่า หนูมี Passive Income นะสิคะ ผมก็เลยบอกว่า อ้าวเหรอ เก่งจังเลยครับ แล้วทำยังไงบ้าง น้องคนนี้ก็ตอบมาว่า หนูก็แค่ไปหาแบบเสื้อผ้าเมืองนอก ไปซื้อผ้า แล้วก็ไปให้ช่างตัดเสื้อตัด แล้วถ่ายรูปขึ้นเว็บ หลังจากนั้นคนก็โทรมาสั่ง หนูก็เอาไปส่งให้เขา เท่านี้เองค่ะ เออ น้องครับ ถ้าเป็นแบบนี้น้องโคตร active เลยครับ ไม่ใช่ Passive Income แล้วละ ที ที ทำเองทุกขั้นตอนแบบนี้ไม่ใช่แล้ว เขาเรียกว่าแค่ขายของผ่านเน็ตจ้า ผมก็เลยบอกว่างั้นเอาใหม่ งั้นถ้าน้องสร้างระบบใหม่ขึ้นมา โดยที่ตัวเองทำให้น้อยลง หรือให้คนอื่นทำแทนได้ เช่น มีลูกจ้าง โดยที่เงินกลับมาอัตโนมัติ แบบนี้สิถึงจะเป็น Passive Income สรุปว่าถ้ามีคนกับมีระบบรองรับ ถ้าทำแบบนี้ได้จะโอเคมากเลย keyword ของเรื่องนี้ก็คือคำถามที่ว่า ระบบให้อะไรคุณ ระบบให้เวลาไงครับ เพราะมันจะมี Passive Income ได้ โดยที่คุณไม่ต้องทำ ระบบที่ผมบอกนี้อาจจะเป็นคนหรือไม่ใช่คนก็ได้ ลักษณะการขายของผ่านอินเทอร์เน็ตแบบนี้ คุณสามารถสร้างรายได้ตั้งแต่หลักหมื่น หลักแสน หรือกระทั่งหลักล้านบาท แต่คุณก็ต้องตอบโจทย์ ทั้งเรื่องของคุณภาพและราคา ซึ่งคนที่ซื้อเขาก็จะมีคำถามว่าทำไมต้องมาซื้อกับคุณ สุดท้ายมันจะย้อนกลับมาที่ราคาที่ถูกกว่า ดีกว่า ความยากมันอยู่ตรงที่การสร้างระบบ ต้องมีคนเข้ามาช่วย แต่ถ้าคนที่จ้างมา เขาโกงเงินไปทุกอย่างก็จบครับ ระบบที่สร้างไว้ก็ล้ม ไม่ใช่ Passive Income อีกต่อไป นั่นแปลว่าคุณจะต้องมีคนดีไว้ใจได้อีกด้วย ข้อดีของการทำ internet marketing อย่างหนึ่งผมว่าระดมทุนง่าย แต่ก็ต้องใช้ปัญญาเยอะ ถ้ามีปัญญา มีไอเดียเอาไปขาย แล้วมีคนสนใจ ถ้าแบบนี้ก็สามารถสร้างได้เลย เพราะเรื่องของ ไอ ที มันเป็นเรื่องของมูลค่า มันยกกำลังโตเร็วแบบทวีคูณ แต่ถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจทั่วไป ตอนเริ่มแรกไปซื้อของด้วยต้นทุน หนึ่งร้อย บาท ตอนขายอาจจะขายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คือมันทำกำไรได้แค่นี้ เพราะตัวคูณน้อย แต่ internet marketing ตัวคูณยกกำลังมีไม่จำกัด เช่น ซื้อมาแค่เพียง หนึ่งร้อย บาท อาจขายได้ถึง สองพัน บาทก็ได้ สมมุติเว็บ Amazon ตอนเริ่มต้นมีคนใช้แค่เพียง หนึ่ง ล้านคน แต่ตอนนี้มีคนใช้ประมาณ ห้าสิบ ล้านคน ถือเป็นมูลค่าแบบก้าวกระโดด เป็นการเจริญเติบโตที่ไม่จำกัด ผมคิดว่าในโลกยุคใหม่ พฤติกรรมของคนจะเริ่มเบื่อการเดินทาง พอมี internet marketing เขาก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ ผมว่าเทรนด์มันมาทางนี้ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะข้อมูลเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่า คนเราเริ่มซื้อของออนไลน์มากกว่าการซื้อของในโลกจริงๆแล้ว ต้องมีกี่เว็บไซต์ จากโจทย์ข้างต้นสำหรับผู้ที่อยากจะมี Passive Income ด้วย Internet Marketing ผมขอยกตัวอย่างว่าคุณมีเว็บไซต์ที่คุณแค่จ้าง webmaster ดูแลระบบ แล้วคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเป็นคนสร้างคอนเทนต์ให้คุณ เช่นเว็บบอร์ด จากนั้นก็มีคนมาซื้อแบนเนอร์โฆษณาในเว็บไซต์คุณทุกเดือนทุกเดือน สมมุติว่าเดือนละ ห้าหมื่น บาทก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถคำนวณหาเว็บไซต์ในลักษณะเดียวกันที่คุณจะต้องมีได้ดังนี้ จำนวนเว็บไซต์เท่ากับ Passive Income ต่อเดือน หาร ห้าหมื่น ถ้าคุณอยากมีชีวิตเกรด A ก็ต้องมี Passive Income เดือนละ หนึ่งล้านบาท คุณก็จะต้องมีเว็บไซต์ จำนวนเว็บไซต์เท่ากับ หนึ่งล้านหาร ห้าหมื่น เท่ากับ ยี่สิบ เว็บ ถ้าคุณอยากมีชีวิตเกรด B คุณก็ต้องมี Passive Income เดือนละ สามแสน บาท คุณก็ต้องมีเว็บไซต์ จำนวนเว็บไซต์เท่ากับ สามแสน หาร ห้าหมื่น เท่ากับ หก เว็บ ถ้าคุณอยากมีชีวิตเกรด C คุณก็ต้องมี Passive Income เดือนละ ห้าหมื่น บาท คุณก็จะต้องมีเว็บไซต์ จำนวนเว็บไซต์เท่ากับ ห้าหมื่น หาร ห้าหมื่น เท่ากับ หนึ่ง เว็บ อย่าให้ใครมาบอกว่าลูกทำไม่ได้ แม้แต่พ่อเองก็ตาม ลูกมีความฝัน ลูกต้องปกป้องมัน เมื่อไรก็ตามที่ใครทำอะไรไม่ได้ พวกเขาก็มักจะบอกกับลูกว่า ลูกก็ทำไม่ได้หรอก ลูกมีสิ่งที่ต้องการ ไปคว้ามันมาซะ วิล สมิธ ยี่สิบห้า มี Passive Income ด้วยอสังหาริมทรัพย์ Real Estate อยากมีไหมครับ ถ้าอยากมีติดตามได้ใน อี พี ถัดไป หากท่านผู้ฟังรอ อี พี ถัดไปไม่ไหว สามารถสั่งหนังสือไปอ่านก่อนได้ที่ รายละเอียดร้านที่โชว์หน้าจอนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ